โอเคเรามาต่อกัน อี พี สองนะคะ part ที่แล้วไม่สิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อตอน อี พี หนึ่งอ่ะ พีครู้สึกว่าเสียงเพลงมันดังไปหน่อย เดี๋ยวพีคจะปรับ ให้เสียงเพลงมันเบาลง นิดนึง โอเค ไปเริ่ม ดู quest ก่อน มีสอง quest นะคะ มี ไปหา นายกที่ เอ่อ ไปหานายกที่ เขตอนุรักษ์ธรรมชาติกับ เอ่อ สแกนสัตว์ห้าชนิด ใช่ สแกนสัตว์ห้าชนิด โอเค แล้วก็คุณยายให้แมปเรามานะ ดูแป๊บกดเลขสาม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน เราน่าจะต้องไปหานายกหรือเปล่า คือเราสำรวจแถวนี้ก่อนก็ได้นะ ข้างบนเป็นไร่ เอ้ยไม่ใช่ ข้างบนเป็นปราสาท ไปดูปราสาทนี้ นี่อะไรอ่ะ นี่เราเจออะไรด้วยไม่รู้ ลองเอาถ่าย ซูม โอวิสเอริส ชื่อเหรอ กอริลลา ชีฟ แกะอะไรสักอย่าง โอเค เมื่อกี้มันมี อุ๊ย โอเค โอเค ปิดก่อน แล้วนกอะ เฮ้ยมีคน นกเนี้ย นี่ถ่ายไปยัง นกนางนวลหัวดำ ใช่ไหม โอเค ใครไม่รู้
หวัดดี ฉันยุนนะ เป็นสมาชิกของ Wildlife Association แต่มันน่าเศร้านะ ที่มีแค่สองคนคือคาร่ากับฉันเอง ตรงเนินเขาขั้นบันไดเนี่ย มีสัตว์ที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยนะ ฉันอยากให้พวกมันอยู่นิ่งๆสักวิหนึ่ง ฉันจะได้ถ่ายรูปพวกมันสักที
โอเค เขากำลังถ่ายรูปอยู่ เราจะไม่กลัวแล้วกัน เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย หรือเราจะไปศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาติก่อนดี เราไปที่เขตก่อนดีกว่า ถ่ายก่อน เอ้า ผิดอัน เลขสอง เอ้า บินลงเขาไปเลยอะไรวะเนี่ย โอเค แมว ถ่ายแมวได้ไหม อุ้ยน่ารัก Domestic Cat Felis Cactus อ๋อ Cat Cactus อ๋อผิด อ๋อ เติมอาหาร โอเค อ๋อ นี่น่าเป็นที่ล่อนกมาถ่ายรูปหรือเปล่า ถ่ายรูปสิ โอเค อ๋อ มันเป็น quest เสริมเหรอ ถ้าถ่ายรูปนก เอ้ย ไม่ใช่ถ้าถ่ายสัตว์ เขาให้ถ่ายเพิ่มอีกสิบสองอัน นี่บ้านใครไม่รู้อ่ะ เขาไม่ได้หรอ นี้ในเมือง แวะไปเรื่อย โอเค เก็บขยะเหมือนเดิม โว โหวตโทนี่ งาน festival ที่คุณตาบอกหรือเปล่า เวอร์บิน่า จัดที่เมืองแน่เลย จัดตรงนี้ ร้านอะไร คุยได้ด้วย
ช่วงนี้ลูน่าดูเปลี่ยนไปนะ ฮัทชิว แต่ไซมอนจะทำให้เธอกลับมา happy ดีดาอีกครั้ง you know
อันนี้น่าจะเป็นร้านเกี่ยวกับสัตว์ น่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เภสัช เอ้ยไม่ใช่เภสัช สัตวแพทย์ เออ สัตวแพทย์ เภสัชอะไรโคตรมั่ว ลุงอ่ะ
กู้ภัยสัตว์ป่างั้นล่ะ ฟังดูดีนี่
เขาอ่านหนังสือพิมพ์ เราอยู่ในหนังสือพิมพ์ด้วยนะ ดูดิ ว้า ขึ้นหน้าหนึ่ง ถ่ายรูปสิ อ๋อ เหมือนกัน อันนี้ House Sparrow มีนกอะไรไม่รู้ถ่ายตูด Feral Pigeon นกพิราบ อะไรสักอย่าง โอเค มันถ่ายอย่างอื่นได้ปะ ถ่ายคนอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบถ่ายดอกไม้ อ่า ถ่ายแอบถ่ายลุง นี่มีแบบหน้าเบอร์หลังชัด โอเค คุยแล้ว คุยกับอันนี้ก่อน
สวัสดี ฉันไซมอน เป็นสัตวแพทย์ที่นี่ และเธอคืออัลบา จากหนังสือพิมพ์สินะเนี่ย ฉันรู้สึก grateful มากเลยที่เธอช่วยโลมาตัวนั้น ตอนนี้ฉันติดคนไข้อยู่น่ะ บางทีฉันอาจจะโชว์งานของฉันให้เธอดู วันหลังอะนะ
คนนี้เป็นสัตวแพทย์นะ โห เขาใจดีมากเลย เขาบอกว่าเขาจะแบบรักษาสัตว์ให้เราดูด้วยนะ นี่เปิดเพลง นี่ อันนี้แล้วกัน
หวัดดี เธอ เออ อืม โอ้ ฉัน ฉัน ฉันรู้ว่าเธอ ฉันหมายถึง ฉันรู้ว่าเธอเป็นใคร จากหนังสือพิมพ์ใช่ไหม ฉันฮวน ฮวานิโต นายกเทศมนตรีจะปราศรัยใหญ่วันนี้ด้วยนะ ฉันหวังว่าเขาจะเอาไอ้เขตอนุรักษ์ส้นตีนนั่นออกไปสักที ขอโทษที <laughs> เออเธอรู้ไหม มันเกิดไฟไหม้เมื่อปีที่แล้วน่ะ ที่นั่นได้รับ damage ทั้งหมดเลย แล้วนายกก็ไม่ทำอะไรสักทีตั้งแต่นั้นมาอืมแม่งเอ้ยแต่แต่มันก็ยัง nice อยู่เลยนะ เรา เออ เธอลองไปเล่นที่นั่นบ้างก็ได้นะ
เขาจะช่วยเขาจะชวนเราไปเล่นด้วยนะ เขาบอกว่าเหมือนจะมีไฟไหม้อ่ะ ที่เมืองนี้เหรอ เก็บขยะก่อน นี่คนนี้กินไอติมอยู่
โอ้ว้าว นี่เป็นไอติมที่ดีที่สุดเลย เจเนบายิงกับนักมายากลออกรสชาติไอติมใหม่ยิงโหด อาทิตย์ที่แล้วเธอออกรสแครอทแปลกดีแต่แม่งโคตรอร่อยเลย
กินไอติมอย่างอร่อยอร่อย มีอะไรให้ถ่าย แอบถ่าย แชะ นี่แบบว่า อัปเดต อัปเดต โอเค สวย ไปต่อ อ่า อุ๊ย มีเราอีกแล้ว เราจะถ่ายอันนี้ดี เป็นแบบ นี่ มายืนตรงนี้เลย เอ้า โอเค นี่ โอเค โอ้โห อย่างเท่ อันนี้คือไล่ส้มหรือเปล่า เขายังไม่ให้เรามา โอเค เราอ้อมโลกไปกันเถอะ ขับรถได้ไหมอ๋อ อยากขับรถอะ ไม่ได้สินะ แรงเด็กเกินไป เศร้าจัง ดูแมปอีกครั้ง เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย เราไปผิดทาง โอเค เราไปตรงทางหน่อย ซิ่งกว่านี้ ซิ่งกว่านี้ ไม่ไม่ไม่ อุ๊ย ไม่ได้คุยกับคนนี้เลย ใครเนี่ย
อีรอยให้ส้มพวกนี้มา ฉันขอแค่นิดเดียวเอง แค่จะไปทำเค้กสักก้อนนึงน่ะ แต่ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี ฉันว่า แต่มันจะไม่เยอะไปหรอ ไม่ต้องห่วงที่รัก ฉันจะล้างมันอย่างดีเลย
ทำเค้กก่อน นี่อะไรอ่ะ ระวังเผาป่าเรา โอเค เรากลับมาที่เมื่อกี้ <laughs> เราเหลวไหลมาพอแล้วนะ เราไปที่จุดหมายดีกว่า ไปทางไหนอ่ะ นี่หรอ ข้างบนนู่นหรือเปล่า เลยไปเยอะเลยนะ ตรงนั้นอะไรอ่ะ ซาก เอ่อ ตึกร้าง อันนี้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค อันนี้แหละ ใครเนี่ย แวะซะหน่อย
โอ้ล่ะ เดี๋ยวนะ ฉันจำเธอได้จากหนังสือพิมพ์ เธอคืออัลบานี่ เธอเป็นเซเลบท้องถิ่นเลยนะ ฉัน อีดิซ่า by the way my family เปิดร้านไอติมน่ะ ข้างบนนี้สวยมาก เห็นได้ตั้งครึ่งเกาะ แล้วก็มีนก flying around เต็มไปหมด
อ๋อ คนนี้เป็น เอ่อ ลูกเจ้าของร้านไอติมนะ เขาบอกว่าตรงนี้วิวสวยมาก ว้าว ถ่ายไว้สักหน่อย มีเกาะด้วย โอเค อันนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้ เนี่ยเหมือนเป็นโบสถ์เลยอะ นี่หรือเปล่าที่เราต้องมา
เอาบาทางนี้เรากำลังสงสัยอยู่ว่านายกจะพูดอะไร บางทีเขาอาจจะประกาศฟื้นฟูเขตอนุรักษ์ก็เป็นได้นะ รู้ไหมหลังจากที่ไฟไหม้เมื่อหน้าหนาวที่แล้วอะเกือบจะทำลายมันนะ เฮ้ยเรามาทันพอดีเลยอะถ้ามันเป็นการฟื้นฟูต้อง fantastic มากเลยนะ เขตอนุรักษ์ธรรมชาติถูกทิ้งมาร้างนานเกินไปแล้วล่ะ จำได้ไหมหลานเราเคยมาตอนที่หนูยังเป็นเด็กโดดแดะอยู่เลย ตาของแกบอกว่าเจอลิงด้วยเหรอ ลิงเลยนะน่าอิจฉามากเลยว่ะ ใช่ ไอ้เจ้าป่านั่น เราเจอมันที่เขตอนุรักษ์นี่แหละ เฮ้ย ฉันคิดว่านายกกำลังจะเริ่มแล้วนะ ไปกันเถอะ ประชาชนทั้งหลายรวมตัวกันเข้ามา กระผมมีข่าวที่น่า exciting เกี่ยวกับเขตอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะ เราจะเปลี่ยนมันเป็น The world's largest luxury hotel ทุกคนคงทราบดีว่าเขตอนุรักษ์ของเรานั้นมันเกินเยียวยาแล้ว แต่ด้วย hotel ใหม่นี้จะนำพาความ wonderful สู่เกาะของเรา นักท่องเที่ยวจะหลั่งไหลกลับมางานและโอกาสใหม่ ขอต้อนรับพาโคผู้ที่อยู่เบื้องหลังโรงแรมแห่งนี้ โอ้ขอบคุณโทนี่ วิสัยทัศน์ของโรงแรมก็คือหรูหรา สบายและโอกาส เมื่อฟ้ายังมีฟ้ามันไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย บริษัทของผมจะสร้างโรงแรมในพริบตา อันที่จริงเราเริ่มสร้างมันไปแล้วล่ะ ขอบคุณพาโคสำหรับคำพูดสร้างแรงบันดาลใจ นี่คือทั้งหมดที่ผมจะประกาศ ขอบคุณประชาชนที่มาในวันนี้ ถือว่าไม่มีคำถามนะ What the hell โรงแรมสุดหรู ฮึม น่าสนใจเหมือนกันนะ เขตอนุรักษ์เกินเยียวยาเนี่ยนะ เราจะได้รู้กัน เอาบาร์เราไปสืบเรื่องนี้กันเถอะ ฮึม น่าเสียดายเหมือนกันนะเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ แต่ว่าหลายปีมานี้เราก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาจริงๆอ่ะ จะกลายเป็นเมืองร้างอยู่แล้ว กิจการปิดทุกอาทิตย์ หรือบางทีโรงแรมหรูอาจจะเป็นเรื่องดี อืม ยากจัง ทำลายเขตอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยนะ สร้าง Luxury Hotel นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
อืมเขาจะสร้างโรงแรมมาช่วยเกาะให้ เอ่อมีนักท่องเที่ยวกลับมา แต่ว่าเขาจะสร้างแทนที่เขตอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ซึ่งมันแบบไปสร้างตรงอื่นไม่ได้หรอทำไมต้องมาสร้างทับกัน เราจะได้แบบมีที่เที่ยวเยอะๆไง ได้แบบเนี่ยชมสัตว์แล้วก็แบบอีกที่นึงก็เป็นแบบเออโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยไหนลองคุยกับคนอื่น
ครอบครัวฉันย้ายมาที่นี่เพราะมันเงียบน่ะ แต่ตอนนี้มันกำลังจะมีโรงแรมใหญ่ มันจะต้องเปลี่ยนไปแน่ มันอาจจะดีก็ได้นะ มันจะได้ไม่เงียบเกินไปไง ฉันสงสัยว่าเขาอาจจะต้องการเทรนเนอร์ส่วนตัวที่ยิมหรือเปล่า นี่มันคือโอกาสที่ฉันจะขยายกิจการเลยนะ แต่ถ้าเขาเอาคนมาเองล่ะ จากที่แผ่นดินใหญ่ เอาฉันก็เจ๊งนะสิ
อืมเสียงแตกเป็นสองฝั่งนะเพราะว่าเออมันก็มีข้อดีแล้วก็มันก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือถ้าไม่สร้างทับกันมันก็โอเคอะจริงแล้ว